ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งอยากให้คุณผู้ชมดูด้วยความบันเทิงดูด้วยความผ่อนคลายนะครับ ผมดูดวงผมทำนายตามหลักการไพ่ดูด้วยความตั้งใจนะ แต่อยากให้คุณผู้ชมดูด้วยความผ่อนคลายครับผมนะ เพราะนี่เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างนะ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ คนดูช่องเราเยอะแยะนะครับ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับผมนะ เพื่อที่คุณจะได้เลือกไพ่เองตั้งคำถามเองจะได้ตรงกับตัวคุณนะครับ โอเคครับ มาดูกันหัวข้อในวันนี้คือ คนที่เงียบหายไปเขาเป็นยังไงบ้างแล้วในตอนนี้นะ ก็มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยกองที่หนึ่งหลวงพ่อรวย กองที่สองหลวงพ่อทันใจ และกองที่สามพระไพรีพินาศนะครับลองเลือกตามความรู้สึกตามความบุญสัมพันธ์ตามอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะเลือกนะ ลองดูนะ ลองอธิษฐานดูอ่าอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อได้สนุกได้ลุ้นกับคำตอบ แต่ว่าถ้าบอกว่าดูแล้วไม่ตรงอยากดูกองอื่นได้ไหมได้ครับ หรือว่าจะดูสามกองเลยเพื่อความบันเทิงได้ไหมได้เลยครับไม่มีปัญหาครับนะไม่ต้องซีเรียสครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างแล้วโอเคครับไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ คนที่เงียบไปเขาเป็นยังไงบ้างแล้วในตอนนี้นะครับผมตัดสินใจใช้ไพ่ห้าใบสำหรับคำถามนี้คุณได้ไพ่ Temperance อืม สองเหรียญ โอ้โหเก้าไม้เท้า แปดถ้วย ราชาไม้เท้า ชัดเจนคุณกองที่หนึ่งไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวคนที่เงียบหายไปเขาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้คนที่คุณถามถึงไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ ญาติพี่น้องคนรักเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนเก่าลูกค้าคนรู้จักได้หมดนะ คนที่เงียบหายไปที่คุณถามถึงนี้เขา เขามีภาระ เขากำลังดำเนินชีวิตตามปกติกำลังแก้ไขจัดการปัญหาชีวิตหลายๆอย่างกำลังดูแลภาระรับผิดชอบมีความรับผิดชอบสูง นี่ เขาอยู่ในระหว่างช่วงของการอาจจะเป็นการเดินทางไกลก็ได้ในบางคนหรือไม่ได้เดินทางไปไหนหรอกแต่ไอตัวเนี้ยไพ่ใบเนี้ยเปรียบเทียบเหมือนการเดินทางในเส้นทางชีวิตเออก็แปลว่าเขากำลังพัฒนาตัวเองเขากำลังใช้เวลาที่มีทั้งหมดแรงกายแรงใจทุ่มเทกับการพัฒนาตัวเองจนอาจจะไม่ได้สนใจคนรอบข้างอนาคตคนนี้สดใสแน่นอนอนาคตเขาสดใสแน่นอนเพราะตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นทุ่มเทมาก สิ่งที่เขาทำอยู่เขาจะได้รับผลตามนั้นนะเขาจะได้รับสิ่งที่เขาตั้งใจหวังไว้เขาสบายดีโดยรวมแม้จะมีภาระหนัก เขายังสบายดีถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมหน้าไพ่ไม่ได้บอกชัดเจนเรื่องความคิดถึงแต่จะบอกว่า อ่าเขาอ่ะเขาสบายดีคุณไม่ต้องห่วงนะเพราะตามคำถามหัวข้อนี้คือคนที่เงียบหายไปเขาเป็นยังไงบ้างแล้วนะหน้าไพ่จะไม่ได้บอกว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะเข้าใจตรงกันนะ หน้าไพ่บอกว่าตามหัวข้อว่าอ่าเขาสบายดีเขามีภาระที่ต้องจัดการเขากำลังดำเนินการเดินหน้าในชีวิตของเขาเต็มกำลังเพื่อการพัฒนาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและอนาคตเขาสดใสแน่นอนคนนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่หากคุณเป็นห่วงเขาขอให้คุณสบายใจได้เลยว่าคนที่เงียบหายไปคนที่คุณถามถึงนี้เขายังสบายดีอยู่เขาอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อใครมากมายเพราะเขากำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดในชีวิตเพื่อการพัฒนาตัวเองอัปเกรดยกระดับชีวิตตัวเองอยู่ครับประมาณนี้นะครับคุณกองที่หนึ่งนะเขาสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงนะและยังไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะคิดถึงคุณไหมเขาจะติดต่อกลับมาไหมค่อยว่ากันในหัวข้อถัดๆไปนะครับณหัวข้อนี้เวลานี้ขอให้สบายใจได้ว่าเขายังสบายดีอยู่ เขายังใช้ชีวิตของเขาอย่างเข้มข้นนะครับนะเพื่อการพัฒนาไปสู่อนาคตที่ดีของเขาเองสบายใจได้นะครับคุณกองที่หนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างแล้วนะอ่าผมตัดสินใจใช้ไพ่ห้าใบสำหรับหัวข้อนี้คำถามนี้คุณได้ไพ่โหราชาดาบ เขาแข็งแกร่งดีไม่ต้องห่วง Wheel of Fortune ไม่ต้องห่วง Death ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว Death เดี๋ยวมาขยายความกันสองดาบอืมเขามีเรื่องคิดหนักอยู่ ราชาดาบอืมแต่เขาก็จะฝ่าผ่านไปได้นะอ่ามาขยายความกันคุณกองที่สองไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว คนที่เงียบหายไปเขาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ไม่ว่าคนที่คุณถามถึงจะเป็นใครในสถานะอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณรู้ไว้ว่าเขายังสบายดี เขามีพลังเต็มเปี่ยมเขามั่นใจในตัวเองเขาดำเนินชีวิตได้อย่างดีโดยที่แทบไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องแคร์ใครมากมายที่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่แคร์คนแต่หมายความว่าเขายืนหยัดด้วยตัวเองได้เออหายห่วงนะ Wheel of Fortune โชคชะตากำลังพาเขาไปสู่จุดมุ่งหมายที่เขาต้องการเขากำลังมีเป้าหมายในชีวิตบางอย่างในการพัฒนาตัวเองการอะไรก็แล้วแต่โชคชะตาจะนำพาชีวิตให้เขาก้าวหน้าไปอย่างที่เขาต้องการแน่นอน Death ในที่นี้คือการเปลี่ยนแปลงคุณไม่ต้องกลัว Death Death คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาชีวิตเขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะเพราะว่ามันออกมาขยาย Wheel of Fortune นี่มันคือโชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปในทางที่ดีขึ้นนะ อย่าไปมองว่า Death ชั่วร้าย Death คือการเปลี่ยนแปลงอืมดีหรือไม่ดีให้ดูไพ่แวดล้อม แต่ว่าสองดาบเนี่ยมันชัดเจนมากว่าเขากำลังมีสิ่งที่ต้องเลือกในชีวิตบางคนอาจจะต้องถึงทางแยกของชีวิตเช่นอาจจะต้องตัดสินใจย้ายบ้านหรือเปล่า ไปเรียนต่อที่ไหนดี จะย้ายงานไหมเปลี่ยนงานไหมอะไรแบบเนี้ยเขากำลังอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจเลือกนะ บางอย่างไม่ได้แปลว่าเลือกความสัมพันธ์นะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เลย สองดาบนี่ขยายองค์รวมหมายถึงว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตถึงทางแยกที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่น การย้ายที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนงานการเรียนต่ออะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคุณโดยตรงเออสบายใจได้ อัศวินดาบ แล้วเขาจะตัดสินใจได้ เขาจะคิดเองทำเองตัดสินใจเองได้หมด ไม่ต้องห่วงคนนี้แกร่งมาก คนที่คุณถามถึงนี่แกร่งมาก การที่เขาเงียบหายไปเพราะว่าเขากำลังใช้สมาธิทั้งหลายแหล่ที่เขามีอยู่ ใช้สมาธิทั้งหมดของเขา ใช้รวบรวมพลังงานสมองของเขาในการตัดสินใจการดำเนินชีวิตนั่นเอง เขาจึงไม่ค่อยมีเวลาให้ใครแม้กระทั่งคุณก็แล้วแต่เออถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นคบหากันใหม่ๆ หรือเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบกัลยาณมิตร คุณก็วางใจได้ว่าเขาสบายดี แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รักที่ห่างหายไป คุณก็อย่าไปจิตตกอะไรมากมายนะ ให้รอฟังข่าวจากเขาถ้ามีอะไรเขาจะติดต่อมาเองนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ส่วนถ้าคุณจะถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาอยากจะมาหาคุณเร็วๆนี้ไหมหน้าไพ่ชุดนี้ยังไม่ได้บอกพลังงานนั้นนะครับ เอาไว้ดูกันในหัวข้อต่อไปนะครับ ไพ่ชุดนี้บอกแค่ว่าเขาสบายดี เขากำลังมีจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดี เขากำลังตัดสินใจเลือกสิ่งสำคัญให้กับตัวเอง เช่นเรื่องการงานการศึกษาสถานที่อยู่อะไรประมาณนี้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณโดยตรงสบายใจได้นะครับ คุณกองที่สองโอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ คนที่เงียบหายไปเขาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้นะ ผมตัดสินใจใช้ไพ่ห้าใบสำหรับหัวข้อนี้คุณได้ไพ่ The World โอ้โห The Sun เขาสบายดีแน่นอน นี่ไงสามถ้วยชัดเจน เขาแฮปปี้ดีมาก อืม เจ็ดถ้วย อืม และอัศวินไม้เท้า คุณกองที่สามสบายใจได้ คนที่คุณถามถึงนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรกับคุณก็แล้วแต่ เขาสบายดีสบายดีมาก เขากำลังพบสิ่งที่อะไรอะสำคัญกับชีวิต อยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงที่ดีของชีวิต พบสิ่งใหม่ๆนะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานการเรียนหรือว่ากิจการใดๆของเขาก็แล้วแต่ เขาประสบความสำเร็จเขามีความสุขมาก เขามีความยินดีกับชีวิต มีผู้คนห้อมล้อมมากมาย มีอาจจะเรียกว่าดีไม่ดีเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ด้วยนะ อาจจะมีคนแวดล้อมห้อมล้อมเขาเยอะแยะ มีคนยินดีกับเขาเยอะแยะเป็นไปได้ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเขามากมายจนเขาเลือกไม่ถูกนะครับ ตอนนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ตามหน้าไพ่ชุดนี้ไม่ได้บอกว่าเขาจะ มาปันใจไปจากคุณหรืออะไรนะครับ กรณีที่เป็นคนรักกันอยู่ขอให้สบายใจได้ว่าเขากำลังอยู่ในช่วงประสบความสำเร็จในชีวิตทำให้บางทีเขาอาจจะมีเวลาให้คุณน้อยลงนะ คนที่เพิ่งคบหาดูใจกันหรือคู่รักอะไรประมาณนี้อยากได้กังวลนะ ถ้าเขาเงียบหายไปบ้างเนี่ย แสดงว่าเขากำลัง ใช้เวลากับชีวิตส่วนตัวอยู่นะแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะไม่เงียบซะทีเดียวหรอก เขาจะยังติดต่อมาเป็นระยะระยะแต่คุณเองนั่นแหละคุณเองที่ อยากติดต่อทุกวันอยากคุยวันละหลายๆหนถูกไหมครับเออมันมันบางทีอาจจะเยอะเกินไปนะขออนุญาตแนะนำตามตรงนะครับว่าบางทีเราจะคาดหวังให้เขาโทรหาคุณทุกวันทั้งวันคุยกันบ่อยๆวันละสามรอบห้ารอบหลังอาหารก่อนอาหารมันเยอะไปบางทีอ่ะ เขาก็ต้องมีกิจกรรมของเขามีชีวิตของเขาแล้วยิ่งช่วงนี้เขาประสบความสำเร็จดีเขาอาจจะต้องมีลูกค้าให้ดูแลมีเจ้านายให้ดูแลมีกิจการการงานที่ต้องดูแลเยอะแยะมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะแยะ ความสำเร็จของเขาเป็นเรื่องสำคัญมากตอนนี้เขาจะอาจจะมีเวลาให้คุณน้อยลงมีเวลาให้คนรอบข้างน้อยลงก็จริงอย่าได้น้อยใจอย่าได้เสียใจอย่าได้กังวลใจนะครับเขาไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนที่เขาเงียบไปอะนะคุณเองคิดมากว่าเขาเงียบจริงๆแล้วก็แค่อาจจะติดต่อกันน้อยลงหรือติดต่อกันน้อยอยู่แล้วแล้วคุณก็มานอยมาคิดมากว่าเอ้ยเงียบไปเปล่าเลย ทบทวนดีๆคนเราจะมาตัวติดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้จะมานั่งโทรกันทุกชั่วโมงก็ไม่ได้เออนะประมาณนี้คุณกองที่สาม กรณีที่คุณ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบคู่รักหรือว่าอาจจะเลิกล้างห่างกันไปเงียบหายไปเพราะว่าโกรธกันทะเลาะกันงอนกันก็ขอให้คิดว่าเขากำลังอยู่ในช่วงประสบความสำเร็จของชีวิตอย่างที่บอกอืมขอให้ขอให้ยินดีกับเขานะยินดีกับเขาด้วยใจบริสุทธิ์แล้วมันคุณคุณเองจะสบายใจเองเออ ไม่ว่า สิ่งที่ผ่านมาจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอยู่แต่ถ้าคุณยินดีกับเขาด้วยจิตใจบริสุทธิ์คุณจะเป็นคนที่สบายใจเองครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเขาสบายดีเขากำลังประสบความสำเร็จครับนะ นะยินดีกับเขาด้วยใจจริงนะแล้วคุณจะสบายใจเองย้ำเลยครับคุณจะสบายใจเองโอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับอะไรดีอะไรตรงใจก็เก็บไว้ใช้ดำเนินชีวิตได้อะไรไม่ถูกใจก็อย่าไปเครียดอย่าไปจิตตกนะครับนะโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ